ปารวตีคุยโทรศัพท์กับลักษมีบอกว่านีลามตำหนิเธอกับริชีเพราะริชีหวีผมให้เธอลักษมีเห็นโรฮันทำแก้วน้ำร่วงจึงหยุดคุยและไปหาโรฮันดาดีเข้ามาหาปารวตีในห้องและขอโทรศัพท์เพื่อจะคุยกับลักษมีในขณะเดียวกันลักษมีส่งโทรศัพท์ให้คุณย่าคุยกับปารวตีแทนดาดีได้ยินเสียงคุณย่าก็รู้สึกประหลาดใจและส่งโทรศัพท์ให้ปารวตีลักษมีรับโทรศัพท์มาคุยต่อบอกให้ปารวตีอย่าได้ซุกซนแล้วจะไม่มีใครตำหนิปารวตีตอบตกลงฝ่ายดาดีบอกปารวตีว่าเธอจะไปคุยกับนีลามให้เองปารวตีบอกแม่ของเธอก็ให้เธอเอาชนะใจทุกคนให้ได้ต่อมาที่บ้านลักษมีคุณย่ากำลังตำพริกแห้งอยู่ที่หน้าบ้านโรฮันจะส่งวิดีโอของลักษมีให้ริชีแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปเขาเดินสะดุดล้มและเผลอทำโทรศัพท์ตกลงไปในกระจาดใส่พริกแห้งคุณย่ายกกระจาดมาเทพริกใส่ครกแต่เธอไม่เห็นโทรศัพท์ของโรฮันที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยริชีมาหาปารวตีที่ห้องและนึกถึงลักษมีปารวตีถามริชีว่าทำไมนีลามถึงตำหนิเธอกับเขาริชีบอกที่นีลามตำหนิเธอเพราะนีลามรักเธอมากปารวตีกอดริชีบอกเขาพูดเหมือนแม่ของเธอริชีบอกให้ปารวตีว่าโรฮันยังไม่ส่งวิดีโอมาให้เขาเลยปารวตีจึงให้ริชีโทรหาโรฮันริชีตอบตกลงและขอตัวเดินจากไปที่บ้านของลักษมีคุณย่าตำพริกรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆอยู่ในครกโรฮันมาถามคุณย่าว่าเห็นโทรศัพท์เขาหรือไม่ทันใดคุณย่ากับโรฮันเห็นโทรศัพท์แยกชิ้นส่วนอยู่ในครกก็ตกใจคุณย่าขอโทษบอกเธอไม่รู้ว่ามันตกไปได้อย่างไรโรฮันถามว่าเขาจะส่งวิดีโอให้พ่อได้อย่างไรกันคุณย่าได้ยินก็สงสัยโรฮันบ่ายเบี่ยงและเดินกลับเข้าไปในบ้านที่บ้านโอเบอรอยคาริชมาเดินคุยโทรศัพท์อยู่ที่ห้องโถงปารวตีเผลอขว้างลูกเทนนิสไปโดนศีรษะของคาริชมาทำให้โทรศัพท์คาริชมาร่วงตกพื้นปารวตีขอโทษคาริชมาต่อว่าบอกเธอไม่รู้ว่าริชีพาปารวตีมาอยู่ที่นี่ทำไมให้เธอได้ปวดหัวปารวตีบอกเธอไม่ได้ตั้งใจและเธอก็ได้ขอโทษแล้วทำไมคาริชมาถึงยังต่อว่าเธออีกคาริชมาไล่จับปารวตีบอกเธอจะไม่ยอมปล่อยปารวตีไว้ปารวตีวิ่งหนีมาที่ห้องของอายุธและไปซ่อนตัวอยู่ที่ซอกประตูห้องคาริชมามาที่นั่นถามอายุธว่าปารวตีอยู่ที่ไหน อายุธเห็นปารวตีซ่อนตัวอยู่หลังประตูจึงโกหกว่าปารวตีไม่ได้มาที่นี่คาริชมาบอกให้อายุธอย่าได้เข้าข้างปารวตีอายุธถามว่าเขาจะเข้าข้างปารวตีทำไมเพราะเธอพูดมากและยังชอบวิ่งไปทั่วบ้านตลอดเวลาคาริชมาเดินจากไปด้วยความไม่พอใจอายุธรีบปิดประตูห้องปารวตีออกมาหาอายุธบอกว่าเธอจะไม่คุยกับเขาอีกเพราะเขาบ่นเธอให้คาริชมาฟังอายุธบอกเขาแค่โกหกแม่ของเขาเพื่อจะให้แม่ไปจากที่นี่จากนั้นเขาบอกให้เธออย่าได้ก่อกวนคนอื่นอีกปารวตีบอกเธอไม่ได้ทำอะไรเลยและขอบคุณอายุธที่ช่วยเธอเอาไว้ ที่บ้านของลัศมีเห็นโรฮันดูเศร้าจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นโรฮันบอกโทรศัพท์เขาพังแล้วลัศมีถามว่ามันพังได้อย่างไรโรฮันบอกคุณย่าทำให้มันพังโดยไม่ได้ตั้งใจลัศมีปลอบว่าเธอจะให้ชาลูไปซื้อเครื่องใหม่มาให้เขาโรฮันบอกมีวิดีโออยู่ในนั้นที่เขาต้องการจะส่งให้พ่อของเขาลัศมีถามว่าวิดีโออะไรโรฮันโกหกว่าวิดีโอที่เขาถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านเอาไว้ลัศมีบอกว่าเมื่อเขาได้โทรศัพท์ใหม่ก็ค่อยถ่ายวิดีโออีกครั้งที่บ้านโอเบอรอยริชีสงสัยว่าทำไมโรฮันถึงยังไม่ส่งวิดีโอมาให้เขาอีกจากนั้นเขาวิดีโอคอลหาโรฮันแต่ไม่สามารถติดต่อได้เขาจึงวิดีโอคอลหาลัศมีแทนลัศมีเอาโทรศัพท์มาให้โรฮันริชีถามโรฮันว่าทำไมถึงยังไม่ส่งวิดีโอมาให้เขาอีกโรฮันบอกโทรศัพท์นั้นพังไปแล้วริชีปลอบให้โรฮันหายเศร้าและวางสายไปเขาคิดว่าเขาพลาดโอกาสที่จะได้คุยกับลัศมีอีกครั้งแต่เขาจะหาโอกาสอื่นต่อมานีลามนอนพักอยู่ในห้องปารวตีเดินผ่านห้องของนีลามคิดที่จะเอาชนะใจนีลามจึงมานวดเท้าให้นีลามเห็นปารวตีจึงบอกให้ออกไปจากห้องปารวตีตอบตกลงและเดินจากไปเธอคิดว่าคำแนะนำของแม่นั้นไม่ได้ผลเธอจะขอคำแนะนำจากชาลูแทนนีลามคิดว่าปารวตีเป็นเด็กแต่เจ้าเล่ห์กว่าผู้ใหญ่มันคงเป็นเพราะแม่ของเธอที่สั่งสอน